ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับ ทุกๆ ครั้งที่ สอง ทีมนี้คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลเจอกัน ก็จะได้รับการกล่าวขานในหมู่แฟนบอลว่าเป็นศึกแดงเดือดหรือ Red War เราไปฟังทัศนะของแฟนบอลไทยตัวยงของทั้งสองทีมนะครับว่าทำไมศึกแดงเดือดจึงเป็นที่จับตามองของแฟนบอลทุกทีมทั่วโลก ติดตามกับคุณมนุชาเจอมูลครับ
เกมนัดแดงเดือดในความทรงจำของนางสาวพิมพรัตน์คันธถากูลหรือ Beckkaew แฟนพันธุ์แท้พรีเมียร์ลีกคือการแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนชนะลิเวอร์พูลสองประตูต่อหนึ่งในศึก เอฟ เอ คัพประจำฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า รอบสาม ซึ่งฤดูกาลนั้นแมนยูสร้างประวัติศาสตร์คว้าสามแชมป์ได้สำเร็จ และเหตุใดปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับหงส์แดงลิเวอร์พูลครั้งใดต้องกลายเป็นศึกแดงเดือด หรือ Red War ในมุมมองของ Beckkaew เธอเล่าว่าสัญลักษณ์ของทั้งสองสโมสรคือสีแดง ทั้งสองสโมสรมีประวัติศาสตร์การคว้าแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ และทั้งสองสโมสรเป็นคู่ปรับกันมาอย่างยาวนาน
เพราะว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเหมือนเขาเขารอวันที่เขาจะกลับมาประสบความสำเร็จ ซึ่งณตอนนี้ยังมาไม่ถึง แล้วเวลาเจอกันนะคะมันก็เหมือนกับจากสมัยก่อนลิเวอร์พูลยิ่งใหญ่ เวลาเจอกันแมนยูมักจะเป็นทีมที่ทำให้ลิเวอร์พูลลำบากใจเสมอ ไปขัดขวางให้ลิเวอร์พูลเขาพลาดแชมป์บ้าง แต้มหลุดบ้าง แล้วพอมาสมัยนี้มันจะกลับกันแมนยูเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ตลอดแล้วลิเวอร์พูลเวลาเจอกัน บางครั้งก็มีการพลิกผันก็คือเป็นบางทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟอร์มดีมาแค่ไหนเจอลิเวอร์พูลก็อาจจะแพ้ได้
ส่วน